<laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้พามาชม การเทหินนะครับ นี่ก็จะมีรถลากนะครับ ลากขึ้นมาให้มีพื้นที่ในการเทหินนะครับนี่ เครนก็จะดึง ลากหินขึ้นมาครับนี่ เพื่อจะให้มีพื้นที่ในการเทครับ แล้วก็ เปิดน้ำนะครับ ไล่ละอองฝุ่นนะครับ วันนี้มาลงสองพ่วง เนี่ยก็จะลากหินขึ้นมานะครับ โกยโกยขึ้นมาครับนี่ เพื่อให้มีพื้นที่ในการเทหินครับ อันนี้ จากส.รุ่งเรืองครับ นี่เป็น36ทั้งสองคันครับ นี่คันนั้นเทแล้วก็เหลืออีกคันนะครับ ก็จะโกยโกยหินขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีที่เทนะครับ นี่เป็นเครนนะครับนี่ เครนสลิง เครนเป็นดึงสายสลิงนะครับ นี่โกยโกยโกยขึ้นมานะครับ นี่ ขับเครนนี้ก็ต้องมีจังหวะนะครับ มีจังหวะในการชักจูงสลิงนะครับ นี่ โดยมีจังหวะในการที่สลิง วิ่งลงไปนะครับ แล้วก็เหยียบให้มันหยุดครับ ถ้าปล่อยแรงก็ กระชากมันสลิงมันจะขาดนะครับถ้าคนไม่รู้ นี่ปล่อยลงไป นี่แล้วก็มันก็จะพอดี มันจะไม่เกินขอบนะครับ นี่จะลากขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็พามาชม เครนนะครับ เครนลากหินทรายนะครับ นี่ลากโกยโกยขึ้นมานะครับ นี่ คลิปนี้มาชม เครนลากสลิงนะครับ นี่ ลากจนได้พื้นที่เทครับ นี่เป็นหินภูเขานะครับ ใช้ในการผสมคอนกรีต ไปครับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพามาชมใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายชมใหม่ มาสองพวงครับวันนี้เห็นภูเขา ไม่ลากขึ้นมานะครับ ไปครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะตะลอนไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ